เฮ้ยคุณ ทำงี้ได้ไงเนี่ยคุณเป็นใคร มานั่งรถผมยังไม่พอนะเอาเท้ามาพาดหน้ารถด้วยมันสกปรกเอาลงมา
จะเอาให้ถึงที่สุดใช่ไหมกับไอ้แค่กระจอกกระจอกอย่างเงี้ย
หยุดมาก่อกวนผมสักทีเถอะ
อะไรวะ ไปที่ไหนเขาก็ไม่รับ ต้องเกรด สามจุดศูนย์ ขึ้นอะไรวะเนี่ย ไปที่ไหนเขาก็ไม่รับ อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยคุณ ทำงี้ได้ไงเนี่ยคุณเป็นใคร มานั่งรถผมยังไม่พอนะเอาเท้ามาพาดหน้ารถด้วยมันสกปรกเอาลงมา ทำงี้ได้ไงเนี่ย
ไอ้แค่รถกระจอกกระจอกเนี่ยนะ ทำไมจะทำไม่ได้วะ
เฮ้ยพูดอย่างนี้นะ ถึงมันจะเป็นรถกระจอกกระจอกอะแต่มันก็หาเงินได้ พูดงี้ได้ไงเนี่ย ลงมา
ทำไมอ่ะ ผมจะไม่ลงอ่ะทำไมอ่ะ
ผมกำลังรีบอยู่อะ
รีบไปไหน ฮะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ ครับผมกำลังออกไปแล้วครับ รอสักครู่นะครับ เนี่ยเห็นไหม ลูกค้าโทรตามผมแล้วเนี่ยคุณลงมาไม่งั้นผมจะแจ้งความนะ เป็นเรื่องแน่
รอนิดรอหน่อยไม่ได้เลยไงวะฮะ ถึงกับขั้นแจ้งความปัญญาอ่อนหรือเปล่าเอ้ย
เฮ้ย ทำงี้ได้ไงอ่ะ ผมจะแจ้งความข้อหาทำลายทรัพย์สินของผู้อื่น
โอ้โห โคตรโง่เลยหลักฐานไม่มีจะแจ้งความยังไงวะ เรียนหนังสือบ้านมาเนี่ย
พูดแบบนี้นะพูดให้มันดีนะ
แล้วมันยังไงเนี่ยฮะแล้วมันยังไง
เฮ้ย รถผมคุณทำอย่างนี้ได้ไง
เรื่องของคุณดิ
คุณเป็นใคร
รถกระจอกอย่างเงี้ยทำไมผมจะทำไม่ได้อะ
แล้วไงรถของผม
เรื่องคุณมีปัญหาอะไรอะ
ถอยไปผมจะไปหางาน
จะรีบไปไหนล่ะ
อะไรเนี่ยอย่ามาแตะต้องตัวผม
คุณนี่กวนประสาทผมแล้วยังจะมาถ่วงเวลาแล้วทำไมอ่ะผมไม่ไปผมจะอยู่ตรงนี้
ไปไหนก็ไปไป คุณบ้าไปแล้ว
แล้วไง ไม่สนนะอ่ะ อ่ะ
เสียเวลาผมจริงๆเลย
ไปดิไปดิขับขึ้นไปดิขึ้นไปดิ
คุณไปเลยนะ คุณพูดอย่างนี้ได้ยังไง
แล้วทำไม ทำไมผมจะพูดไม่ได้ล่ะครับผมจะรีบไปไหน ฮะ คุณมากวนประสาทผมเนี่ยผมไม่ให้ไปง่ายๆหรอก
หยุด ฮัลโหลสวัสดีครับ ฮะอะไรนะครับ ไม่ไปแล้วเหรอครับ ผมต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับ ขอโทษด้วยจริงๆครับ เนี่ยคุณ คุณทำให้ผมเสียลูกค้า
แล้วทำไมอ่ะ
คุณเลิกก่อกวนผมสักทีได้ไหม
ก็ไอ้แค่ลูกค้าแค่เนี้ยนะ กับไอ้รถกระจอกกระจอกแค่นี้นะ ทำไมอ่ะปัญหามันไม่มากขนาดนั้นเลยเหรอ
คุณพูดอย่างนี้ได้ยังไง คุณไปไกลๆไป ผมจะไปรับลูกค้าที่อื่น
เอาเอา ไปดิไปดิก็ลูกค้าคุณไม่อยู่แล้วอ่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
คุณมาผลักผมมาตอนแรก จำไม่ได้เหรอ
คุณมีหลักฐานอะไร
ก็อย่างเงี้ย
เฮ้ย คุณทำอย่างนี้ได้ไง คุณเลิกก่อกวนผมสักทีได้ไหม
นี่จะเอาให้ถึงที่สุดใช่ไหมกับไอ้แค่กระจอกกระจอกอย่างเงี้ย
หยุดมาก่อกวนผมสักทีเถอะ
เฮ้ยเอ๊ะ
ไปไหนก็ไป
จำไว้
เกิดอะไรขึ้นลูก
ก็ไอ้เนี่ยพ่อมันมาหาเรื่องผมอะ
อ๋อพ่อลูก คุณสั่งสอนลูกคุณบ้างนะ เนี่ยมานั่งรถคนอื่นเขา แถมยังทำผมเสียเวลาลูกค้ายกเลิกผมไปแล้ว ใครรับผิดชอบอาทีเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอีกอะ
อ๋อ แกใช่ไหมเนี่ยที่เป็นวินที่ฉันเรียกอ่ะ แล้วแกทำไมมาสายฮะมารับฉันช้าทำให้ฉันเสียโอกาสอ่ะ
อ๋อ คุณคือลูกค้าที่เรียกผม
ใช่
ก็นี่ไงสาเหตุอะ ลูกคุณอะมานั่งรถผม แถมยังกวนประสาทผมอีกด้วย พูดยังไงก็พูดไม่รู้เรื่อง
พูดอย่างนี้ก็สวยดิอยากโดนช้อนแกงไง
เฮ้ย เดหยุด ทำไมแกทำตัวอย่างนี้อ่ะเดฮะ ตายละสายมากแล้วเนี่ยทันไหมเนี่ย เรียกมอเตอร์ไซค์ที่ใกล้ที่สุดดีกว่า น้องครับ รีบๆมาหน่อยได้ไหมครับ พี่รีบไปสมัครงานครับ
ครับผมกำลังออกไปแล้วครับ รอสักครู่นะครับ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ โทรจากฝ่ายบุคคลนะคะ คุณวีหรือเปล่าคะ ไม่ทราบว่าวันนี้คุณวีจะสัมภาษณ์งานตามที่ confirm ไว้หรือเปล่าคะ
อ๋อครับ
ตอนนี้ถึงคิวคุณวีแล้วนะคะ
ไปสิครับรอผมแป๊บนึงนะครับ
อืม ถ้าอย่างนั้นน่ะต้องขออนุญาตให้คิวถัดไปอยากขึ้นมาสัมภาษณ์ก่อนนะคะ เนื่องจากเวลาเรามีจำกัดนะคะ
ครับครับเดี๋ยวผมจะรีบไปนะครับ ช้าอย่างนี้เนี่ยเฮ้ย ฮัลโหลครับ
เออคุณวีคะ ไม่ต้องรีบแล้วนะคะพอดีตำแหน่งที่คุณวีสมัครมาค่ะ เราได้รับคนเต็มแล้วอะค่ะ จริงๆอ่ะน่าเสียดายนะคะทั้งประสบการณ์และโปรไฟล์การทำงานของคุณวีอ่ะน่าสนใจมากเลย แต่ทางเราอ่ะอยากได้คนที่พร้อมทำงานมากกว่าค่ะ คนที่จัดสรรเวลาได้เป็นอย่างดี คุณสมบัติพื้นฐานน่ะมันขาดไม่ได้นะคะ ขอบคุณที่สนใจสมัครงานกับเรามากนะคะคุณวี
เออเดี๋ยวเดี๋ยวครับให้โอกาสผมสักครั้งครับเดี๋ยวผมจะรีบไปครับ นี่ ผมขอยกเลิกนะ ทำไมคุณมาช้าอย่างนี้ฮะ นี่ผมเสียโอกาสและเสียเวลาน่ะ ทำไมคุณไม่เห็นใจผมบ้าง
ผมผมขอโทษพ่อผมไม่รู้ว่าลูกค้าจะเป็นพ่อนี่
ลูกค้าจะเป็นใครก็ช่างอ่ะแต่แกไม่ควรทำอย่างนี้ ทุกคนอ่ะมีหน้าที่การงานของเป็นของตัวเองอ่ะ ไม่ว่าสำคัญหรือไม่สำคัญอ่ะ รู้ไหมวันนี้อ่ะฉันเสียโอกาสไปอ่ะเพราะแกทำให้ฉันตกงาน
พ่อผมขอโทษพ่อ
ฉันจะลงโทษแก วันนี้แกไม่ต้องเข้าบ้านนะจนกว่าฉันจะได้งาน
พ่อ
ฮ่าพวกคุณนี้นะ โชคดีก็แล้วกัน ไปละ